สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการปากปลาร้าหน้าเป๊ะ by โก้ธีรศักดิ์นะครับ เจอโก้เมื่อไหร่แล้วก็ต้องเจอแขกรับเชิญที่เลอค่าให้สมกับสโลแกนของเรา ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ไม่ชอบไม่แคร์ไม่ต้องมาดู แต่ทุกวันนี้ที่ทุกคนต้องดู เพราะว่ามันคือรายการโปรดของคุณครับ วันนี้แขกรับเชิญของเราต้องบอกว่าเป็นหนุ่มหล่อนะครับ แล้วก็หุ่นดีมีซิกแพคนะครับ แล้วก็ในอดีตเนี่ยก็มีฉายาว่าเป็นแบบว่าพระรองผู้ใจดีนะครับ ปัจจุบันเนี่ยโอ้โห ต้องบอกว่าตั้งแต่ผ่านเวทีแบบขึ้นต่อยมวยมานะ ตอนนี้ฟิตยิ่งกว่าเก่าอีก ในเรื่องหัวจิตหัวใจเป็นยังไงบ้าง รวมไปถึงเรื่องเอ่อส่วนตัวส่วนตัวนะครับ ที่คุณไม่เคยรู้ห้ามพลาดกับหนุ่มคนนี้เลยครับ น้องบอลอัศนัยเทียนทองครับ
บอลอัศนัยกับบทพระรอง เป็นผู้ชายที่มี character แสนดีอบอุ่น สาวๆหลายคนก็ปลื้มเขาใน character แบบนี้ แถมที่สำคัญยังเป็นหนุ่มรักสุขภาพมากๆ ซึ่งก่อนหน้านี้ติดบุหรี่มากๆ มีวิธีการดูแลตัวเองและวิธีเลิกบุหรี่อย่างไรบ้าง และมาแชร์ประสบการณ์ความรัก และตอนนี้หัวใจเป็นอย่างไรบ้าง เราไปฟังเรื่องราวทั้งหมดได้ในรายการปากปลาร้าหน้าเป๊ะ บายโก้ธีรศักดิ์
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับน้องบอลอัศนัยครับ สวัสดีครับน้องบอล
สวัสดีครับพี่โก้ครับ
โอ้ตัวจริงหล่อมากเลยนะครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
เรียกได้ว่าเป็นพระรองผู้แสนดี แล้วก็เป็นเขาเรียกว่า
ครับ คือ
พระรองที่แบบว่าเด่นบางทีเด่นข้ามพระเอกนะเราอ่ะ
ครับผมก็
เออ
นั่นนั่นน่าจะเป็นเมื่อก่อนแต่ว่าตอนเนี้ยเราเริ่มรับบทที่หลากหลายขึ้นคือแบบตัวร้ายเราก็รับแต่ว่าให้มันมีอะไรเล่นอะไรเงี้ยก็คือเดี๋ยวนี้เราเราไม่ได้ยึดติดแล้วเมื่อก่อนเราก็
เออ เออ เออ
เมื่อก่อนที่เราเคยเล่นก็มีทั้งพระเอกและพระรองใช่ไหมครับผมอะไรเงี้ยแต่ตอนเป็นพระเอกมันมันมันอาจจะเรตติ้งไม่ไม่ตามเป้าเราก็เลยได้แต่เป็นพระรองไปครับผม
เออ มันเป็นไปตามวัยแต่ถือว่าอยู่วงการมานานนะบอลอยู่มากี่ปี
ครับ โอ้ยถ้านับจริงๆปีนี้สิบแปดปีแล้วครับ
สิบแปดปี
ใช่ครับ
คืออยู่มานานแล้วก็ยังมีผลงานอย่างต่อเนื่อง
ใช่ครับพี่โก้แต่ว่าจะเป็นอย่างนี้มามาหายหายครับ
เออ
คือแล้วแต่อารมณ์เราคือบางช่วงก็ไม่ได้รับบางช่วงก็
อืม
คือเหมือนกับว่าบางบางช่วงเราก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่นไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมอืม
บางคนเขามองว่าเราเป็นดาราเซเลบหรือเปล่าดาราไฮโซเพราะว่านามสกุลเราออกจะใหญ่โตนี่ไง
อ๋อ
อัศนัยเทียนทองอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่
เราเราไปเกี่ยวอะไรกับการเมืองไหม
ไม่ไม่ได้เกี่ยวครับไม่ได้คือนามสกุลเดียวกันแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันคนละฝั่งกันครับผมจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งมากกว่า
อ๋อ เออ แต่บอลเป็นคนกรุงเทพ
ใช่ครับผม
และเห็นบอกว่าครอบครัวนี้ก็คือเอ่อที่บ้านทำร้านทำผมด้วย
อ่าใช่ครับผมมีร้านตัดผมเป็นธุรกิจครอบครัวคืออย่างนี้ครับคือตอนเด็กๆเนี่ยจะเป็น
เออ
barber
เออ
พี่โก้นึกภาพออกใช่ไหม barber นี่จะมีตัดผมโกนหนวดแคะหูแบบนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอ่อมีล้างตาด้วยนึกออกใช่ไหมนึกภาพออกใช่ไหมฮะอ่า
เออ เออเออเออ เออ
barber ก็จะมีล้างตาแล้วพอโตขึ้นมาก็เลยเออ มาปรับเปลี่ยนให้มันเป็นซาลอนมีย้อมมีอะไรก็คือทำไปแต่ว่า barber เนี่ย คุณพ่อก็ยังทำอยู่เพราะว่าคุณพ่อยังยังแข็งแรงและยังมีลูกค้าเก่าๆอยู่ในลูกค้ารุ่นพ่อเนี่ยถ้าอยู่ถ้าอยู่พร้อมกับพ่อก็ยังมาทำอยู่แต่บางคนก็ไปแล้ว
ครับ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วเอออยู่แถวไหนอะครับ
อยู่ที่บ้านเออแถวสาธุประดิษฐ์ครับผม
อ๋อ
อยู่ริมถนนเลยครับเป็นตึกแถวผมเป็นสองห้องติดเลยครับมีทั้ง barber แล้วก็ซาลอนติดเลยครับ
ชื่อร้านว่า
เอ่อถ้า barber นี่เป็นร้านวัฒนาบาร์เบอร์ครับผมอือฮึ
วัฒนาบาร์เบอร์
ใช่
พ่อชื่อวัฒนา
ไม่ใช่อันนั้นพี่ชายครับ
เออ
พี่ชายผมชื่อวัฒนาก็คือเปิดร้านตอนที่พี่ชายเกิดพอดีครับผม
อ๋อ บอลมีพี่น้องกี่คนครับ
ผมมีพี่น้องสองคนครับผมเป็นคนเล็ก
แล้วพี่ชายหล่อเท่าเราไหม
เมื่อก่อนเขา เมื่อก่อนเขาหล่อนะครับแต่ว่าพอด้วยความว่าเขาไม่ได้อยู่วงการไงพอพี่ชายเขาไม่ได้อยู่วงการเนี่ยเขาก็เลยอาจจะไม่ได้มีการดูแลตัวเองที่ดีเหมือนเราก็เลยอาจจะทำให้หล่อน้อยลงแต่จริงๆเขาเขาก็ตอนเด็กๆก็ก็มีส่วนมากคนก็ชมว่าพี่หล่อกว่าน้องนะทำไมพี่ไม่เป็นดาราอะไรเงี้ย
เออเออ เออ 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 อ้าวแล้วเราเข้าวงการอย่างเงี้ยที่บ้านเรา support เรามะ
ไม่ไม่ได้มีใคร support เลยครับ
แบบสนับสนุนนะว่าเอออยากให้ลูกเราอยู่ในวงการบันเทิงตอนเด็ก
ไม่ไม่ได้มีเลยครับเพราะว่าตอนตอนที่
ๆเข้ามาได้ยังไง
ตอนที่เข้าวงการ เอาเอาตั้งแต่ต้นเลยไหมพี่โก้มันนานเลยนะ
เออเออ เออเข้ามาได้ยังไง
<laughs> ถ้าเข้ามาได้ยังไงเนี่ยเอ่อผมจำได้เลยผมไป เพราะว่าผมจำไม่เคยลืมอยู่แล้วมันเป็นจุดเริ่มต้นทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนก็ตอนนั้นเราต้องไปซื้อมือถือที่มาบุญครองใช่ไหมครับสมัยประมาณปีสี่สี่ห้ามั้งถ้าผมจำไม่ผิดตอนนั้นประมาณสิบสิบเก้าสี่ห้าผมไปซื้อมือถือที่มาบุญครองแล้วก็
อ๋อ
เราไปเจอโมเดลลิ่ง
อืม
โมเดลลิ่งก็มาขอเบอร์เราแล้วก็
เออ
เรียกเราไป cast งานอะไรอย่างเงี้ยเออตอนนั้นเราก็ให้เราคือเราก็อยากจะเราเพิ่งเข้ามหาลัยไงตอนนั้นสิบแปด สิบเก้าเนี่ยเราก็อยากจะหาอะไรทำแบบตื่นเต้นอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายโมเดลลิ่งเรียกไป cast งานเนี่ย สิบกว่างานอ่ะพี่โก้
แล้ว
มันไม่ได้สักงานเลยเราก็เลยแบบ
โอ้ หมดหวัง
หมดหวังแล้วว่าไม่เอาแล้วเพราะว่าถ้าคนไป cast งานเนี่ยเขาจะรู้ว่าบางทีแล้วตอนนั้นเรายังไม่มีรถเรายังไม่มีรายได้เราต้องนั่งรถไฟฟ้าต้องอะไรไป
เออ
cast งานแล้วบางทีต้องไปรอใช่ไหมฮะบางทีไปเช้าๆแล้วบางทีกว่าจะเสร็จสี่โมงเย็นเงี้ยเราก็โอ้โห
อืม มีแต่ค่าใช้จ่าย
ใช่ครับผมแล้วไม่ได้สักงานเลยเราก็เลยอะว่า งานนี้งานสุดท้ายละตอนนั้นเราก็บอกตัวเองว่างานงานสุดท้ายแล้วเราจะไม่รับละเอ้ยถ้างานนี้ไม่ได้เราเราก็จะไม่เอา
<chuckles> เออ จะออกจากวงการบันเทิงไม่จะสนใจแล้ว
ใช่ครับเพราะว่าตอนนั้นยังยังเรียกว่ายังไม่ได้เข้าในวงยังไม่ได้เหยียบเข้าไปในวงการบันเทิงเลยแค่แบบเด็กโมเดลลิ่ง
เออ
cast งานนะครับตอนนั้นก็เป็นโฆษณาน้ำหอมผู้ชายชื่อโฆษณาทรอสนะครับผม
อ่าฮะ
เขาก็บอกเออบอลไป cast หน่อยแบบเขาพอดีลูกค้าบอกว่า character บอลตรงกับกับ product เราก็เลย
อืม
อ่ะพี่งั้นงานสุดท้ายแล้วนะพี่ผมผมบอกตรงผมเก็บตังค่ารถผมไปเอาไปแบบไปมหาลัยไปอะไรตอนนั้นเราคิดงั้นเพราะเราเออนะครับผมใช่ยังเด็กเราก็บอกพี่ผมผมไม่นี่ละเขาบอกอ่าได้ได้งานสุดท้าย
เออ ยังเด็กอยู่
พี่โก้เชื่อไหมงานสุดท้ายเราดันได้
อืม
อืมงานโฆษณาน้ำหอมทอสนะครับผมพอเราได้เสร็จ ได้เสร็จมันโฆษณาตัวนี้เอ่อแล้วเราก็ไปถ่ายหนังสือต่อพอไปถ่ายหนังสือตอนนั้นมันนิตยสารไอซ์มั้งผมถ้าจำไม่ผิดนะครับอันนี้นานแล้วผมลืมไปแล้วไอซ์เสร็จแล้วหนังสือไอซ์เนี่ยก็ไป ไปเหมือนพี่คิงพี่คิงสมจริงอะครับเขาไปเปิดหนังสือเล่มนี้ดูเขาก็เลยเขาเอ๊ะแบบเห็นเราเป็นใครอะไรเงี้ยแล้วเขาก็
อ๋อ เออ ติดต่อมา
ใช่ครับใช่แล้วตอนนั้นเขาจะทำเรื่องเอ่อกิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้พี่น่าจะทันเนาะรุ่นรุ่นที่เป็นเวอร์ชันละครน่ะนะ
อือหือ อ๋ออ๋อพี่ทันตั้งแต่รุ่นแรกเลย
อ่า <laughs> โอเค
<laughs> ตั้งแต่เป็นหนังใหญ่ <laughs> เออ
อ๋อพี่ทันตั้งแต่หนังใหญ่เลยใช่ไหม อ่าครับผมก็แล้วพอดีตอนนั้นพี่คิงเขามีโปรเจกต์จะทำเอ่อเรื่องกิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้ที่เป็นเวอร์ชันละคร
อืม
ก็เลยติดต่อผ่านโมเดลลิ่งให้ผมไป cast
เออ
แต่ไป cast ผมไปนะแต่ผมไม่ได้
อืม
ผมไม่ได้เหมือนเก่าเขาบอกว่าด้วย look ผมตอนนั้นคือตอนนั้นเป็นช่วงที่ผมเข้ามหาลัยไงแล้วผมผมเป็นเด็กที่เพิ่งเริ่มไว้ผมยาวผมก็เลยไว้แบบ
เออ
ยาวแบบยาวป่าบาอะไรอย่างนี้เลยพี่คิงก็เลยเหมือนกับว่าแบบเออเราแล้วไปเทียบกับเด็กที่มา cast คือเด็กนั้นเขาจะวัยแบบพอดีกับอายุเลยไง
เออ
ก็เลยเขาเลยบอกเออบอลเรื่องนี้ไม่ได้นะแต่ก็เขาแต่ทางเหมือนทางโพลิพัสสนใจเราตอนนั้นพี่คิงอยู่โพลิพัสก็เลย
อืม
ก็เลยเรียกก็เลยให้เราเซ็นสัญญาแล้วระหว่างนั้นก็รอเล่นละครแล้วก็นั่นแหละครับผมก็เป็นจุดเริ่มต้นก็อยู่มาทุกวันนี้ครับ
ก็เหมือนกับว่าเราก็ตามล่าเนาะหาฝันตัวเองว่าแบบว่าจะไป cast สักทีกะว่าจะได้หรือไม่ได้ก็จะได้เลิกรู้กันไปเลยแต่มัน
ใช่ครับใช่
มันไปไปได้ คืออย่างเงี้ยจังหวะเนี้ยถ้าเกิดได้ปุ๊บนะมันจะได้ยาวแล้วนะ
ใช่ครับใช่
มันเหมือนเราเริ่มมีประสบการณ์เรากล้าพูดกล้าแสดงออกอะไรแล้วแล้วก็มาเจอพี่คิงนี่แหละ
อ่า ใช่ใช่ ใช่ครับพี่โก้ก็คือหลังจากที่ได้โฆษณาทรอสใช่ไหมครับเราก็ไปได้งาน
อืม
เอ่อน้ำหอมได้งานโฆษณารองเท้าได้มาอีกสองสามงานก่อนที่จะมาเข้าโพลิพัสก็คือเหมือนแบบพอเหมือนงานแรกเหมือนจุดติดแล้วอะใช่ไหมครับ
เออ ก็คือพื้นฐานหน้าตาเราเป็นคนหล่อด้วยล่ะ
อืมขอบคุณครับผม
และเรามาเล่นละครเรื่องแรก
ครับ
เล่นเป็นพระเอกเลยไหม
ไม่ใช่ครับเล่นเรื่องแรกนี่เล่นเรื่องแรกนี่เหมือนแบบ เหมือนเรื่องแรกยังไม่ใช่พระเอกนะครับเหมือนเหมือนตัวแบบ
สมทบ
ใช่เพื่อว่าให้ให้
ลองฝีมือ
ลองฝีมือก่อนคือพี่คิงอยากให้เล่น เอ่อเพื่อว่าลองดูเราก่อนว่าเป็นไงแล้วก็มาเรื่องที่สองเรื่องเรื่องที่สองที่แบบเรียกว่าเป็นเรื่องที่เล่นแบบจริงจังเป็นทางการจริงก็คือถ้าถ้าพี่โก้จำได้เรื่องนางสาวจริงใจกับนายแสนดี
อืมดังมากนะ
จำได้ใช่ไหมครับที่พี่ติ๊กอ่านั่นคือเป็นละครเรื่องนั้นบอลเล่นเป็นเป็นเอ่อพระรองนะครับผมคู่กับพี่ปอยที่มีพี่ติ๊กกับพี่พี่ติ๊กเจษฎาพรกับพี่อ้ำ
จำได้ อ๋อ เออเออเออ
นั่นแหละครับก็คือเรื่องนั้นก็เหมือนกับเรื่องนั้น
แจ้งเกิด
อ่าใช่ครับผมด้วยความที่ละครดังด้วยแล้วก็
อืม
ตัวพี่ติ๊กกับกับพี่อ้ำเขาอยู่ในช่วงแบบช่วงพีคในชีวิตของเขาแบบสุดๆอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราพลอยได้กระแสดังมาด้วยแล้วก็มีละครต่อเรื่องเสน่ห์รักนางซินแล้วก็สองเรานิรันดรก็คือสองเรื่องนี้ก็ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของเรตติ้งและกระแสก็เลยถูกผู้ใหญ่ดันให้ขึ้นเป็นพระเอกครับผม
อืม คือพูดง่ายๆว่าเราอะไปอยู่ถูกที่ด้วย
ใช่ครับเป็น
และยุคนั้นน่ะมันเป็นยุคของโพลีพลัสเลยอะ
อ่าใช่ครับ
ทำอะไรก็แบบโอ้โหในนักแสดงสังกัดก็รุ่งเรืองกันไป
ใช่ครับใช่เป็นจังหวะ
เนาะ จำได้ไหมว่าเราอยู่ในวงการมาสิบแปดปี
ครับ
เล่นละครไปแล้วกี่เรื่อง
<laughs> นี่ผมผมไม่ได้นับเลยครับผมถ้าเอาคร่าวๆดีกว่านะน่าจะเกินยี่สิบเรื่องมั้ง
อืมอืม เออเกินยี่สิบเรื่องแล้วเรื่องที่
น่าจะเกินนะครับ
เรื่องที่เราแบบประทับใจชอบที่สุด
พี่มีหลายเรื่องมันมันคงพูดว่าที่สุดไม่ได้หรอกฮะมัน
เออ
มันมีหลายเรื่องหลายความทรงจำ
แล้วชอบเป็นพระเอกพระรองหรือตัวร้าย
เอ่อ เมื่อก่อนอ่ะเราก็ยังยึดติดกับแบบภาพลักษณ์พระเอกใช่ไหมฮะเราก็อยากเล่นเป็นพระเอกมันดู ดีดูมีฮีโร่ดูเป็นฮีโร่ดูอะไรเงี้ยหมายถึงว่าด้วยด้วยด้วย character ด้วยอะไรเงี้ยแต่พอเราอายุขนาดเนี้ยเรารู้สึกว่าเอ้ยบางทีบทมัน บางทีบทตัวร้ายเนี่ยมันมีที่มาที่ไปหรือว่าบทพระรองบางทีพระรองเนี่ยทำไมเขาต้องยอมเสียสละเพื่อนางเอกเพื่ออะไรเงี้ยมันคือ กลายเป็นว่าพอเราอายุเยอะขึ้นเนี่ย บทหลายๆแบบอะเราก็ชอบแต่เราขอดูเรื่องที่มาที่ไปแล้วก็ความสำคัญของมันว่าแบบ คือมันตอบยากแล้วครับว่าเราชอบแบบไหนแต่ว่าเราเราก็ไม่ได้ซีเรียสแบบบทบทพระเอกเพราะว่าเอาจริงตอนที่ผมเป็นพระเอกเนี่ยกระแสตอบรับกลับไม่ได้ดีกว่าตอนเป็นเป็นเป็นเอ่อเป็นพระรองนะครับผมเหมือนกับ
อืม
คนจะเอาใจช่วยใน part ที่เราเป็นพระรองที่เสียสละให้ ให้นางเอกให้อะไรมากกว่าแต่ตอนเป็นพระเอกเหมือน
อืม
เราก็ไม่รู้เหมือนกันคนอาจจะไม่ ไม่ชินเราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่แต่เราก็ยอมรับว่าตอนเป็นพระเอกกระแสตอบรับมันมันไม่ดีเท่าช่วงที่เราเป็นเป็นพระรองอะไรเงี้ยครับผม
เออแต่ช่วงที่ผ่านมาในวงการบันเทิงก็จะไม่ค่อยได้เห็นบอล
ครับ
ในมุมแบบว่าข่าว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 อะไรเนาะ
ใช่ครับใช่
คือจะเห็นแต่แบบเรื่องผลงานแล้วก็อ่ะ ก็เสร็จงานก็จบกันแต่เดี๋ยวช่วงหน้าเราอยากจะมาดูจังเลยว่าเรื่องหัวใจของบอลเป็นยังไงจะแต่งงานแล้วใช่ไหม
ชีวิตส่วนตัว ไม่มีมีมี plan มี plan ครับผมมี
อ่ะ
plan
ช่วงหน้าสาวๆเตรียมตัวฟังนะครับพักกันสักครู่กับรายการปากปลาร้าหน้าเป๊ะบายโก้ธีรศักดิ์ครับ
โอ้โห เออ อ่าฮะ
ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการปากปลาร้าหน้าเป๊ะ by โก้ธีรศักดิ์นะครับ พูดคุยกันต่อกับน้องบอลอัศนัยนะ อยู่วงการมา สิบแปด ปี ก็ผ่านงานมาเยอะแยะมากมายหลากหลาย
ครับ
เนาะชีวิตก็แบบมีแบบเขาเรียกว่ามีสิ่งที่ให้ทำหลาย ๆ อย่าง
ครับ
ล่าสุดที่แบบว่าเราดูกันก็คือแบบว่า Ten Fight Ten
ครับ
เห็นไปต่อยมงต่อยมวยคือต้องบอกว่า อายุแบบรุ่นรุ่นเราอ่ะบางทีมันก็เจ๊งแล้วไงมันก็พังกันไปแบบไม่ได้ดูแล
อืม อืม
แต่บอลยังแบบฟิตอยู่เลยอ่ะ
อืม ครับ
ทำไมถึงถึงแบบว่าต้องออกกำลังกายให้แบบ
คือด้วยพื้นฐานผมผมเป็นนักกีฬามาตั้งแต่เด็กอะนะพี่โก้ถ้าถ้าคนรู้จักผมจะรู้
เออ แล้วก็ไม่เหลวไหลเลยเนาะบางคนเป็นนักกีฬายังมีแบบเหลวไหลนะ
มีมีมีบ้างบางช่วงครับช่วงช่วงช่วงวัยรุ่นอาจจะมีแบบว่าเกเรการซ้อมการอะไรอย่างนี้แต่คือด้วยด้วยวินัยของการการเป็นนักกีฬามาตั้งแต่เด็กมันทำให้เราแบบแล้วพอเรามาอยู่วงการเนี่ยเรารู้สึกว่าบางทีเราผอมเอ้ยเราผอมไปหรืออ้วนไปมันก็มันมันก็ดูดูไม่ดีเวลาอะไรเงี้ยเราก็เลยต้อง
เออ เออ ไม่ได้ อืม
ก็คือเราก็เลยออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอแล้วก็ทางรายการเขาก็เห็นนั่นแหละว่าเฮ้ยเราเป็นคนออกกำลังกายเป็นนักกีฬาเป็นอะไรก็เลยติดต่อเรามาต่อย Ten Fight Ten
กีฬาที่เราถนัดคืออะไร
ฟุตบอลจริงๆผมชอบเล่นฟุตบอลมาก
อ๋อฟุตบอลอันดับหนึ่ง
ใช่แล้วก็ถ้าจริงๆผมผมก็ถนัดเกือบทุกอย่างนะฮะแต่เพียงแต่ว่าทำได้ดีหรือไม่ดีนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าที่ทำได้ดีสุดก็เป็นเป็นฟุตบอลแล้วก็
เออ
มาเป็นกีฬาชกมวยเนี่ยแหละที่เพิ่งรู้ว่าตัวเองตัวเองมีความสามารถทางด้านนี้เพราะว่า
และ และโดยทั่วไปเราแบบว่าเคยต่อยกับเพื่อนอะไรอย่างงี้บ้างไหมคือแบบว่าเป็นนักเลงบ้างไหม
เมื่อก่อน ไม่ไม่ผมผมไม่ใช่
แต่บุคลิกเธอดูบางมุมคล้ายๆแบบดูแบบอืมเหมือนเป็นนักเลงเลยนะ
จริงเหรอ
เออ
อ๋อเหรอผมผมไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อแต่จริงๆไม่เคยชกต่อยกับใคร
<laughs> อันนี้ต้องคนอื่นเขา ก็มีบ้างวัยเด็กครับผมที่ที่แบบที่แบบมันมันก็ตามตามเด็กวัยรุ่นที่จะต้องมีเรื่องชกต่อยนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวเราเราไม่ใช่คน
อ๋อ เออเป็นคนเรียบร้อย
ไม่ไม่ถึงกับเรียบร้อยแต่ว่าก็ไม่ใช่คนที่จะไปหาเรื่องใครหรือไปอะไรใครแต่ว่าเออจะว่าไงอะคือเคยชกชกต่อยกันบ้างมีบ้างแต่ว่าไม่ไม่ได้เป็นคนนักเลงอะไรอย่างนั้นแต่ว่าที่มาต่อยต่อย
เออ เออ เออ
Ten Fight Ten เนี่ยเพราะว่าหนึ่งเราออกกำลังกายแล้วก็
เออ
ก่อนหน้านั้นเราเราก็เคยเรียนเรียนเรียนกีฬาชกมวยแบบที่เหมือนเรียนกับพี่นุ๊กที่เคยบอกอะไรเงี้ยเรียนเพื่อแบบเป็นสุขภาพเพื่อรักษาหุ่นอะไรเงี้ยครับแล้วพอดีรายการติดต่อมาเออลองดูต่อย
เออ
Ten Fight Ten ก็ก็เลยลองชกดูครับผม
และทุกวันนี้หุ่นยัง firm อยู่ไหม
firm ครับพี่
ซิกแพคไหม
ก็ก็ก็ดีครับก็ดีครับจริงๆก็ดูดู
อ่ะเอามาวางบนโต๊ะหน่อย
โอ้วางไม่ได้ไปไปไปดูใน ไอ จี แล้วกันครับผมอือ
เออเออ เออแต่เห็นบอกบอกว่าแซ่บมากแต่ที่แน่ๆ ก็ก็จะมีแบบประเด็นข่าวเหมือนกันนะเกี่ยวกับดราม่าตอนที่ช่วงเราต่อยอะไรอย่างเงี้ยระหว่างยูต่อยกับอะไรเต้นันทศัยใช่ไหม
ครับ อ่ะฮะ พี่เต้นันทสายครับผม
ทุกวันนี้ยังคบกันอยู่หรือทะเลาะกันฮะ
อ๋อคุยกันปกติครับผมคือมันมัน
อ๋อปกติ เกมจบก็จบ
จบเราไม่ใช่ตัวกำหนดไงครับแล้วก็ส่วนเรื่องดราม่าเนี่ยเราเราเรารู้สึกว่าเราเราไม่เราไม่อยากพูดแล้วเพราะว่ามัน
อ๋อ เออ
มันจบไปนานแล้วจริงมันเกือบจะปีแล้วนะเพราะว่าเอาเป็นว่าถ้าถ้าใครได้ดูทุกคนก็จะรู้ว่า
เออ เกิดดราม่าอะไร
ว่าอ่าว่าอะไรแล้วก็คือเอาเป็นว่าทุกคนตอบแทนเรา
เออ
คือตอบแทนตอบคือเรื่องของผลการแข่งขันเนี่ยทุกคนตอบแทนเราไปหมดแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าไม่ไม่ไม่ได้มีความจำเป็นอะไรต้องพูดเพราะว่าทั้งผมทั้งพี่เต้เรา
เออ
เราก็คือทำทำหน้าที่ของเราได้ดีที่สุดแล้วนะครับผมครับ
เออ แล้วคิดแบบว่าจะเอาดีทางด้านแบบว่าเป็นนักมวยบ้างไหม
นักมวย
หน่วยก้านแล้วก็ดีนะ
<laughs> ไม่เอาแล้วอายุอายุมันขนาดนี้จริงๆจริงๆเขาก็ยังอยากให้ชกซีซั่นสองเอ้ยอยากให้ชกต่ออีกนะเขายังมีมาคุยเลยนะว่าเออว่าว่าถ้าติดต่อนี่ไหมเหมือนเราไม่รู้ว่าถามทีเล่นทีจริงหรือเปล่าแต่เรารู้สึกว่า
เออ เออ
ถ้าชกจริงๆมันมันใช้เวลาในการซ้อมเยอะครับแล้วผมก็ผมก็เต็มที่อ่ะผม
อืม
ดังนั้นถ้าให้มาถ้ากลับไปอีกแล้วไปเล่นๆไม่มีเวลาผมผมก็ไม่เอาแล้วพอดีว่า ตอนนี้ผมคือมันมีเรื่องงานอะไรที่มันค้างไว้ด้วยหลายๆอย่างผมไม่รู้ว่าถ้ากลับไปเราจะมีเวลาไปไปซ้อมเหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะอย่างปีที่แล้วที่เราขึ้นชกซีซั่นแรกก็คือซีซีซีซั่นแรกของผมแต่เป็นซีซั่นสองของรายการก็คือปีที่แล้วเราเราเคลียร์เรื่องงานหลายๆอย่างเรายอม
อืม อืม อืม
ยอมที่จะปฏิเสธงานบางเรื่องด้วยนะ
อืม
เพื่อที่ว่าเออเอาเวลามาทุ่มเทกับการซ้อมใช่แต่ว่า
ไปซ้อมมวย
พอมันจบซีซั่นที่เราชกแล้วเนี่ย จริงๆงานเนี่ยมันจะเริ่มมันจะมีปีนี้
อืม
แต่ว่าพอมันเป็นโควิด
ติดโควิดอีก
มันก็เลยเหมือนกับแผนมันเลยเลื่อนสิ่งสิ่งที่เราทำก็คือเหมือนเราทำงานงานเก่า
อืม
งานที่ที่ที่มันมันเบรกไปช่วงมีนานึกออกไหมฮะยาวมาครับผมแล้วส่วนงานใหม่ก็คิดว่าน่าเป็นปีหน้าดังนั้นเราเลยรู้สึกว่าแล้วถ้าปีหน้ากลับมากลับมาจัดหรือว่า
อืม
เราไม่รู้ว่าเราจะมีเวลาว่าเกิดไปอัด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 กันใช่ไหมฮะเราก็ไม่มีเวลาซ้อมแค่เพราะว่าคนถ่ายละครหรือทำอะไรเงี้ยมันมันมันก็เหนื่อยอะไรเงี้ย
อืม แต่เขาบอกกว่าจะมาเป็นบอลอัศนัยในวันนี้กว่าจะมาออกกำลังกายกว่าจะมารักตัวเอง
อืม
ก็ถลุงร่างกายเต็มที่เหมือนกัน
<laughs> ใช่ที่
แล้วเราผ่านวิกฤตไอ้ช่วงที่เราแบบว่าโอ้โหเราเข้าใจนะวัยรุ่นด้วยผู้ชายด้วยนะมันก็ต้องมีแบบกินเที่ยวอะไรต่างๆเห็นบอกตอนเนี้ย
อ่าฮะครับผม อืม ใช่
ล้างมือเลยคือแบบว่า ไม่เอาอบายมุขอะไรเลย
ใช่ครับอบายมุขไม่เล่นเล่นอวัยวะอย่างเดียวเลย <laughs> ล้อเล่น
<laughs> แล้วเราเราเราเลิกได้ยังไงอะไอ้แบบบางทีแบบเรา
หักหักดิบเลยครับเลิกบุหรี่
เออแต่ก่อนเห็นเห็นเขาบอกว่าเป็นคนที่สูบบุหรี่จัดมาก
เคยใช่ไหมเรา เออเราเราก็เคยเจอกันใช่ไหมพี่โก้ใช่ไหมเราเคยเจอกันตามสถานที่ราตรี
เออ มันเป็นยุคกันเนาะ
<laughs> เป็นยุคใช่ที่เราต้องไปเจอกัน
มันเป็นยุคแล้วเราเราเราอะไรมันคือแรงบันดาลใจว่า
เอ๊ะ ดูไม่อยากจะพูดเลยนะว่าเราเคยเจอกันตอนนั้นอ่าไม่เป็นไรครับแซวเล่น
ว่าเรา ว่าเราว่าเราทำไมถึงแบบ เออไม่เอาละ
ก็อย่างนี้ครับพี่โก้คือไม่ไม่มีอะไรมากเหตุผลไม่มีคือผมเนี่ยผมพูดเลยผมสูบบุหรี่มาตั้งแต่ตอนอายุสิบห้านะครับ
เออ
ตั้งแต่ตอนอายุสิบห้าแล้วก็ พอเราอายุสามสิบ
เออ
ผมรู้สึกว่าเอ๊ะมันสามสิบอยากให้ให้รางวัลตัวเองแค่นั้นจริงๆไม่มีเหตุผลอะไรเลย
อ๋อ ไม่ได้คิดว่าเรามีแฟนสาวไม่ให้สูบเลยอ๋ออยู่ที่ใจ
ร่าง ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อยู่ที่ใจเราคือ
อ๋อ
คนขอเราเยอะเราบอกขอเลิกได้ไหมบางทีอันนี้พูดตรงแม่แม่ก็เคยขอเลิกเถอะมันไม่ดีแต่บางทีเรา
อืม
เหมือนถ้าตอนนั้นเราเลิกไม่ได้เราก็เลิกไม่ได้จริงๆอ่ะแต่พอเราสามสิบเออ
อืม
มันรู้สึกว่าเออพอแล้วล่ะไม่ไม่อยากสูบแล้วก็หักดิบหักดิบไปเลยนะพี่โก้แต่
อืม
ยอมรับว่าเป็นช่วงเวลาที่ที่ทรมานเหมือนกันนะ
เกรี้ยวกราด
เกรี้ยวกราดโมโห
<laughs> พร้อมบวก
บาง แค่แค่ไปทานอาหาร
อืม
แล้ว สั่งออเดอร์ไปแล้วแล้วรอนาน
เออ
หงุดหงิดแล้วนะน้องเมื่อไหร่
พังร้านพังร้านเขาอ๋อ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 
ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นอันนั้นอุ้ยอันนั้นตอนนั้นอันนั้นคบไม่ได้แล้วไม่ใช่คนนะ
เออ เออ
ก็คือเป็นหงุดหงิด
เออ
อะไรเงี้ยคือเพราะว่าคนสูบบุหรี่บางทีเวลาทำอะไรเงี้ยถ้าเกิดต้องรอเขาก็จะออกไปสูบบุหรี่รอหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่นี่คือ
เออ
มันตอนนั้นเราตัดสินใจว่าหักดิบไปเลยแล้วผมก็หักได้หักได้ปีหนึ่งปีหนึ่งที่ไม่แตะต้อง
เออ เออ
คราวนี้ก็เออเราเลิกได้ละแล้วก็สบายแล้วแต่แต่มันจะมีข้อแม้นะนี่ผมพูดก่อนผมพูดเผื่อคนไปเห็นผมสูบคือถ้าบางทีผมไปต่างประเทศ
เออ
บางทีเราไปเจอสังคมเราอาจจะมีแบบ สูบบ้างหรือดื่มนิดหน่อยแต่เราไม่ใช่แบบว่าตื่นมาต้องคือเมื่อก่อนเนี่ย
เออ แต่ก่อนหายใจเข้าเป็นบุหรี่เลย
ใช่ครับเมื่อก่อนตื่นเช้ามาเนี่ยสิ่งที่ทำอย่างแรกก็คือ
เออ
ดื่มกาแฟกับบุหรี่เพื่อว่าให้สมองมันมันมันโปร่งเลยคือข้าวข้าวหรืออะไรเราเราเรายังไม่โดไม่กินไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่าตื่นเช้ามาตื่นมาเนี่ยต้องกาแฟแก้วหนึ่งแล้วก็บุหรี่หนึ่งตัวแล้วสมองมันจะโล่งแล้วมันจะสามารถทำอะไรได้แต่นี่คือเราเราไม่ได้ติดแล้วไม่
เออ เออเออ เออ เออ อืม
ครับผม
แต่บอลรู้ตัวไหม ว่าบอลเป็นคนที่หล่อมากเลยนะเนี่ยพี่นั่งดูอย่างเงี้ย
อัน จริงเหรอครับ
คือแบบเออเป็นคนแบบโปรไฟล์หน้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนหน้าตาดีมาก
โอ้จริงเหรอโอ้ขอบขอบคุณนะครับอันนี้อันนี้พูดจริงๆเลยใช่ไหมฮะ
อืม เออ แล้วจริงๆ
อ๋อครับไม่ผมเขินไงอยู่ดีมาชมตอนนั้นคือผม
เป็นคนหน้าเป็นคน เป็นคนหน้าตาหล่อ
ครับผมครับ
แหมแต่หล่อๆอย่างนี้นะก็ต้องถึงเวลาแล้ว
ครับ
ที่เราก็จะต้องแบบว่าผลิตคนที่หล่อๆต่อไป
อืม
บางคนก็บอกว่าเธอแต่งงานมีลูกมีเมียแล้วนะจริงเปล่า
ไม่จริงครับไม่จริง
ยังไม่แต่งแต่มีแฟนแล้ว
ยังไม่แต่งครับ มีแฟนแล้วครับอืม
อ๋อคบมากี่ปีครับ
คบมาสี่ปีจะเข้าปีที่ห้าแล้วครับ ก็
อ๋อ
ก็เข้าคำถามพี่โก้เลยด้วยว่าจะแต่งไหมใช่ไหม
เออเออเห็นว่ามีแผนจะแต่งงาน
ก็ ก็คิดว่ามันมันใกล้เวลาแล้วครับก็ไม่ไม่อยากให้เกินปีสองปีเนี้ยครับผมเพราะ
อืม แล้วมีการวางแผนเซอร์ไพรส์ยัง จะแบบว่ามีตอนต้องแบบว่าขอแต่งงานตามแบบว่าสะพานลำธารหาดทราย
ยัง อ๋อยังยัง เราเรายังไม่คิดถึงแผนเรื่องนั้นแต่เราเราแค่คิดว่ารู้สึกว่ามันมันควรจะถึงเวลาแล้วแล้วเดี๋ยว
ยังไม่ได้คิด เออ
ขอเซตระบบชีวิตอีกแป๊บหนึ่งก็ เพราะจริงๆตอนนี้เรามีการวางรากฐานอะไรไว้แล้วในระดับหนึ่งเพราะว่า
เออ
ถ้าจะเอาเขามาดูแล เนี่ยเราก็ต้องดูแลเขาให้ดีเหมือนที่พ่อแม่เขาดูแลอะไรเงี้ยอันนี้คือความความคิดเราเราพูดตรงๆเราเราไม่ได้สร้างภาพดังนั้นถ้าเรา
ครับ
ถ้าเราจะเอาเขามาดูมาดูแลอย่างเงี้ยครับผมแล้วผมก็คิดว่าวัยผมเนี่ยอีกสองปีเนี่ยผมก็สี่สิบแล้วนะดังนั้นผมรู้สึกว่ามันมันควรค่าแล้วที่ที่ควรจะมีได้แล้วมีครอบครัว
อืม ควรค่าที่คุณคู่ควร
ใช่ครับผมส่วนส่วนจะมีลูกหรือไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูตอนนี้มันสังคมไม่น่าไม่น่ามีลูกเลย
<laughs> ตอนนี้มีแต่ลูกหมาลูกแมวอะสิ
ใช่ครับใช่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวสบายใจกว่าครับตอนนี้
เออ เลี้ยงเด็กบ้างเออ
เด็กเหรอครับ <laughs> ครับผม
<laughs> เลิกหรือยัง อ๋ออ๋อไม่ใช่ <laughs> เออ
อ๋อ อันนั้นเราคุยกันนอกรายการนะ
เออแต่อย่างไรก็ดีก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนเนาะที่อยู่ในวงการบันเทิงมานานแล้วก็ผ่านมางานหลากหลายรูปแบบ
ครับผม ครับ
เนาะแต่ทุกคนก็ชื่นชอบชื่นชมในผลงานของน้องบอล
ครับ
ปัจจุบันมีผลงานอะไรที่จะให้เราได้ติดตามกันบ้างครับ
ก็เดี๋ยวเอ่อถ้าละครนะครับจะมีซีรีส์เรื่องหนึ่งเรื่องจากศูนย์ถึงสิบนะครับของที
อืม
วี Thunder เป็น เอ่อน่าจะ on air ช่องสามนะฮะแต่ว่าไม่ไม่แน่ใจว่าจะจะ
อืม
on air ช่วงไหนแต่ว่าเร็วๆนี้แล้วก็ผลงานที่ที่จะเปิดกล้องคือตอนนี้มันมันมีอยู่สองเรื่องแต่ว่าอย่างที่ผมคุยพี่พี่โก้เบื้องต้นว่าน่าจะเป็นเป็นปีหน้าปีหน้าเลยเราก็ไม่รู้ว่า
เออ
<laughs> ถ่ายเสร็จเมื่อไหร่อีกอะไรเงี้ย
และตอนนี้เราถือว่าเราเป็นฟรีแลนซ์หรือต้องเซ็นสังกัดไหม
ฟรีแลนซ์ครับผมเป็นฟรีแลนซ์ครับผม
อ๋อ ดูแลตัวเองแล้ว
อ๋อมีพี่ช่วยดูแลก็คือให้ให้มีมีคนมาช่วยช่วยเราดูแลครับผม
เออ เออเออเออแล้วเรามีแบบธุรกิจส่วนตัวไหมเพราะเดี๋ยวนี้ดาราก็จะแบบว่าทำนู่นทำนี่ไปด้วยธุรกิจส่วนตัวของเรามีไหมครับ
ก็จริงๆก็มีเรื่องดูแลเรื่องร้านตัดผมที่เป็นซาลอนก็รอดูครับผมแล้วก็
อ๋อ ก็คือไปช่วยกิจการครอบครัว
ใช่ครับใช่นี่แหละครับผม
แล้วเราตัดผมเองไหม
ตัดไม่เป็นครับผมคือตัดเป็นแต่แบบพวกรองหวีแบบอะไรเงี้ยเบอร์
ทำไมอ่ะ โอ้ก็ถือว่าตัดเป็นแล้วนะถ้าตัดรองหวีได้นะ
อันไม่ใช่อันอันเขาเรียกว่าขั้นแบบว่า beginner เลยอะ
แล้วพ่อสอนไหมล่ะพ่อแบบว่าอ่ะจับอย่างนี้นะแบตเตอเลี่ยนยืนอย่างนี้
อะไรนะ สอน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 ไง
เฮ้ยพี่ว่าลุง
<laughs> ครับผม
อัศนัยบาร์เบอร์
อ๋อเหรอครับ
พี่ว่าลุงนะเพราะเดี๋ยวนี้เออ
อืมแนววินเทจด้วยนะช่วงนี้กำลังมาใช่ไหม
เออตัดได้ไหม
ก็ที่บอกไงได้ได้แบบพวกลองหวีคือเป็นแค่ถ้าถ้าถ้ากับช่างตัดผมอะพวกลองหวีพวกอะไรมันแค่ระดับ
เออ
beginner เองพี่ครับผม
เออแต่จริงๆเราเห็นแบบว่าบ่อยๆมันก็ชินนะเนาะ
ครับผมใช่
บางทีแบบว่าเออ
อือฮึ
เราอาจจะเป็นเจ้าของร้านทำผมหลายสาขา
ครับผม
ทำเป็นแฟรนไชส์อะไรอย่างเงี้ย
ครับผมครับ
นะ พอมองไปนานๆก็เริ่มหลงนะเขามีแฟนแล้วท่องเอาไว้อ่ะแต่อย่างไรก็ดีช่วงนี้โควิด
อืม ครับ
ชีวิตมันก็มีการเปลี่ยนแปลงต้องปรับตัวอยากให้น้องบอลช่วยเอ่อแชร์กับคุณผู้ชมหรือ เอฟ ซี หน่อย
ครับ
นะครับว่าควรทำตัวยังไงเชิญเลยครับ
ก็ สำคัญอย่างแรกเลยก็คือต้องต้องให้อดทนนะครับต้องผ่านให้ได้เพราะว่า จริงๆคนแบบร้อยละแปดสิบก็คือได้รับผลกระทบทุกคนผมผมก็ได้รับผลกระทบนะเพราะว่าก็คือเราช่วงที่ผ่านมาเราก็ต้องใช้เงินเก็บของเราจากเดิมที่เคยทำงานแล้วมีมีรายได้เข้ามาทุกเดือนอะไรเงี้ยเราก็ต้องเอาเงินเก็บเข้ามาใช้ก็เข้าใจว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ยากที่ลำบากแต่ว่าก็อยากบอกทุกคนว่าพยายามคิดว่าเราไม่ได้เจอคนเดียวเราเจอกันอีก อีกเกือบทั่วโลกนะครับดังนั้นเรา ก็คือเข้มแข็งเป็นกำลังใจให้กันแล้วเราจะผ่านไปด้วยกันให้ได้ครับผม
ครับ ส่วนใครอยากจะดูหุ่นแซ่บๆ ซิกแพคนะครับของน้องบอลก็ไปที่ ไอ จี
ครับผมครับ
อัศนัย
ใช่ครับบอลอัศนัยครับผม
บอลอัศนัยนะครับก็จะไปเห็น
ครับผม
โอ้โห น้องเขาโชว์แซ่บตลอดเลย
ครับผม
วันนี้ดีใจมากที่มารายการนะ
ครับผม
มีอะไรอัปเดต จะมีลูกเลยหรือแต่งงานก่อนก็มาออกรายการพี่ได้อีกนะ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวลูกยัง <laughs> ดูสังคมแล้วยังไม่น่ามีครับผมเดี๋ยวลูกไว้ก่อน
เออเออยังไงขอบคุณน้องบอลนะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ ครับผมขอบคุณพี่โก้เช่นกันครับผมครับขอบคุณครับ
และคุณผู้ชมก็เช่นเดียวกันนะครับ สามารถติดตามรายการของเรานะครับ ผ่านช่องทาง Facebook Page ได้ Search พิมพ์ภาษาไทยนะครับ ว่ารายการปากปลาร้าหน้าเป๊ะ by โก้ธีรศักดิ์กด Follow ไว้ มีข้อมูลอะไรก็จะได้อัปเดตก่อนใครนะครับ ให้สมกับสโลแกนของเราชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ไม่ชอบไม่แคร์ไม่ต้องมาดู แต่ทุกวันนี้ที่ทุกคนต้องดูเพราะว่ามันคือรายการโปรดของคุณครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรนะครับ Finale Wedding Studio และก็สปอนเซอร์ผู้สนับสนุนใจดีนะครับน้ำปลาร้าปรุงสุกเชิญยิ้มนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดนะครับ เชิญยิ้ม C H E R N Y I M มีเครื่องหมายแอดด้านหน้า เชิญยิ้มนะครับ ก็ต้องบอกบอกว่าเราก็อยู่ไม่ได้ถ้าเกิดเราไม่มีผู้สนับสนุนใจดีนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับ
ครับผม
พบกับเราได้เป็นประจำนะครับ รายการปากปลาร้าหน้าเป๊ะ วันนี้ผมดรโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยา แล้วก็น้องบอลอัศนัยต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ